หนึ่งสองสามสี่ห้าพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้เดินทางร่วมชะตากรรมนะครับ มาไหว้พระเก้าวัดนะครับนี่ วัดบ้านเกาบอนะครับ ค่อนข้างจะแน่นเป็นพิเศษนะครับ ครูบาอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับสามเณรอยู่ด้านล่างนะครับนี่ มาถึงวัดโคกเลาะนะครับ วัดรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระครูนะครับปิยวรธรรมนะครับ เอาเจ้าคณะอำเภอนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ยให้ข้อมูลผิดนะครับ นี่นะครับนี่ นะครับศาลาสวยนะครับ จะมีโอกาสได้มาลงสังฆกรรมสวดพระปฏิโมกข์ที่นี่อยู่นะครับนี่เสียดายนะครับ ไม่ได้ลงชื่อเป็นพระปฏิโมกข์ด้วยนะครับ มันหายไปหมดแล้วนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พ่อปาลมนะครับทายกหนุ่มของวัดบ้านกบอนะครับพ่อจันดีนะครับ <laughs> พ่อเยโตดนะครับนี่ เด้อ ขอโทษขออภัยบางท่านก็ลืมชื่อไปเหมือนกันนะครับ เปรียญธรรมเก้าประโยคนะครับเนี่ย